はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงตัวแคมเปญ Prepare for the Final Battle ใน part ที่ สอง ในสัปดาห์ที่ สอง กันนะครับ ก็จะเป็นแคมเปญที่เป็นการเตรียมตัวก่อนจะเข้าสู่ศึกสุดท้ายที่จะได้สู้กับตัวบอส Dark f i l e Aegis ในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัว Task หรือก็คืองานเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมในสัปดาห์ที่ สอง นะ ก็คือจากครั้งที่แล้วนะครับที่มันจะเป็น ห้า งานตัวบนนี้ แล้วก็ในสัปดาห์ที่สองเนี่ยก็ได้มีการเพิ่มเข้ามาอีก ห้า งานด้วยกันนะครับ ซึ่งนี้จะขอเรียกว่าเป็นงานที่ หก ต่อมาเลยก็แล้วกันนะ ซึ่งงานอันนี้นะครับก็จะมีเงื่อนไขที่ว่าให้เราไปกำจัดตัวบอสวาดิอัสแบบเป็นเวอร์ชันเซซิโบก็คือเป็นเวอร์ชัน Gigantic นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวบอสวาดิอัสแบบเวอร์ชัน Gigantic เนี่ยก็คืออยู่ที่ทางทิศเหนือของเขตภูเขาไฟนะครับ หรือก็คือเป็น Outer Area หนึ่งนั่นเองก็คืออยู่ตรงที่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นลานกว้าง ถ้าหากว่าเรากำจัดขบวนตรงนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะมีการเกิดของตัวบอสตัวนี้ออกมานั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้จะให้เรากำจัดมาอย่างน้อยๆสักหนึ่งตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะครับ ส่วนของรางวัลก็คือจะเป็นเรื่องกับตัวหลอด Augment Capsule ที่เป็น soul ของบอสตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คือตัววาดีโซขั้นที่ สี่ ทั้งหมด สิบ อันด้วยกัน ซึ่งจะเป็นหลอด Augment ที่เพิ่ม เอช พี ยี่สิบห้า แล้วก็พลังโจมตีทั้ง สาม สายอย่างละ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ อ่านี่คืองานที่ หก นะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นงานที่ เจ็ด ซึ่งงานที่ เจ็ด อันนี้จะมีเงื่อนไขที่ว่าให้เราไปกำจัด monster ที่เป็น Gigantic ที่อยู่ในขบวนนะครับ ก็คือ Recon Gigantic ทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัวด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขที่ไม่ได้ยากอะไรอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าขบวน Gigantic เนี่ยมัน respawn ค่อนข้างจะไว แล้วก็โดยเฉพาะในตรงบริเวณข้างใต้ตรงนี้ไดเซนแพนเนี่ยก็เป็นจุดที่แบบเป็นแบบเล็กๆ แล้วก็เจอเจ้าพวกนี้ได้ได้แบบง่ายๆ ก็สามารถไปฟาร์มกันทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัวเนี่ยก็ถือว่าผ่านเงื่อนไขกันแล้ว ส่วนของรางวัลก็คือจะเป็นตัวและอินเฟเรียมนะครับ อินเฟอร์เนียมนะ ทั้งหมด สิบ ก้อนด้วยกัน อ่ะนี่เป็นของรางวัลจากตัวงานที่ เจ็ด แล้วก็ถัดมา ถัดมางานที่ แปด นะครับ ก็จะเป็นงานที่จะให้เราไปผ่านตัว quest Geometric Labyrinth หรือก็คือตัว quest พีระมิดนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องผ่านตั้งแต่ rank B เป็นต้นไปนะ ถ้าหากว่าได้ rank C เนี่ย มันจะไม่นับในการผ่านเงื่อนไขนะครับ ซึ่งในอัปเดตที่มาพร้อมกับตัวกิจกรรมอันนี้เนี่ย มันมีการอัปเดตเรื่องกับตัว quest Geometric Labyrinth อันใหม่กันด้วยนะครับ ก็เลยอะไรนะแนะนำให้เราไปลงกันนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัว quest พีระมิดนะครับ ก็คือ quest ตรงเขตเทซาตรงนี้เนี่ย มันจะมีเรื่องกับการปรับ map อันดับที่ สาม ใหม่ มีเรื่องเกี่ยวกับตัว boost เพิ่มเติม แล้วก็ยังมี challenge อันใหม่ๆเข้ามาด้วย ซึ่งเป็น challenge ที่ทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้น แต่ว่าก็จะมีข้อเสียตรงที่คะแนนมันจะมีการโดนติดลบไปด้วย ซึ่งนี้ก็ลองไปเล่นกันดูกันแล้วกันนะครับ อ่ะ แล้วก็สำหรับตัวของรางวัลไหนดูซิ สำหรับตัวเราของรางวัลของงานตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นเงิน สองหมื่น เอ็นเวสต้า อี เอ็กซ์ พี ห้าแสน อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ตัวไอเทม B Trigger Common Purple ทั้งหมด ห้า อันด้วยกันนะครับ แล้วก็ถัดมางานที่ เก้า ซึ่งงานที่ เก้า นะครับจะให้เราไปเล่นตัว quest Battle Deer ซึ่งเป็น Battle Deer สีม่วงของเขตหิมะนั่นเองนะครับคูวาริสุเดวาสเตเตอร์ซึ่งนี้ต้องลงแบบเป็น rank สองด้วยนะ ก็คือจะเป็น rank สูงสุดของตัว quest นี้ ขอให้ผ่านสักหนึ่งครั้งเนี่ย ก็เป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะครับ ส่วนของรางวัลก็คือหลอดกีกัสเทคขั้นที่ สี่ นั่นเองนะครับสำหรับคนที่ถามหาว่าทำไมสัปดาห์แรกเนี่ยมันมีหลอดสาย S สาย R แล้วสาย T ไปไหนล่ะ ก็คืออยู่ที่ในสัปดาห์ที่สองยังเคยบอกไปนั่นเองนะครับซึ่งนี้ก็จะได้มาแบบเป็นขั้นที่ สี่ ทั้งหมด สิบ อันด้วยกัน แล้วก็ถัดมางานสุดท้ายงานที่ สิบ นะครับ ก็จะให้ลง Battle Deer เหมือนกันเลยครับ แต่ว่าคราวนี้เป็น Battle Deer สีม่วงของฝั่งอาเขตภูเขาไฟลาวา ก็คือสุเทียเดวาสเตเตอร์ขอให้ลงให้ผ่านก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะครับ ส่วนของรางวัลนั้นก็คือจะเป็น Arm Refiner R แบบเป็นขั้นแรกนะครับทั้งหมด สิบ ก้อน แล้วก็หลอด Augment ตัว สุเทียสุเทล่าโดมินะก็คือเป็นหลอดรวมของหลอดโน้ตของเขตภูเขาไฟนั่นเองนะครับ ซึ่งนี้ก็จะได้มาทั้งหมด สิบ อันเหมือนกันด้วย แล้วก็สำหรับงานที่ เก้า กับงานที่ สิบ นะครับ มันมี trick อยู่เล็กน้อยนะ คือเงื่อนไขเนี่ยมันบอกว่าขอให้เราผ่าน quest ซึ่งอันนี้นะครับขอแค่เข้าตัว quest ไป และรอจนหมดเวลาไปเลยโดยที่ไม่ต้องตีบอสเนี่ยก็เป็นการผ่านเงื่อนไขเหมือนกันนะครับ ซึ่งนี้ได้ไปทำการทดสอบมาแล้วนะครับ ว่าเข้าตัว quest มาปุ๊บ quest start แต่ว่าเรารอในห้องรอไปทั้งหมด ยี่สิบ นาทีเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับตัว quest ก็ถือว่าเป็นการจบแล้วก็ผ่านไป และมันก็ตรงตามเงื่อนไขของงานพวกนี้ แล้วเราก็จะผ่านแล้วก็ได้รับของรางวัลกันแบบง่ายๆกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่จะอะไรนะไม่ได้คิดจะไปฟาร์มในโซน Battle Deer สีม่วงเนี่ยก็ไปยืน AFK กันได้นะครับอ่านี่คือเรื่องเกี่ยวกับงานทั้ง สิบ อันของตัวกิจกรรมแคมเปญในครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการเตรียมตัวก่อนที่จะเจอกับตัวบอร์ดักฟาเอจิตในสัปดาห์หน้า แล้วก็แถมอีกนิดนึงนะครับคือในช่วงนี้เนี่ยมันจะมีแคมเปญที่เป็นการอะไรนะเพิ่ม เอ็กซ์ พี ในโซนต่อสู้แรกๆเหมือนกันนะครับก็อย่างเช่น ถ้าหากว่าเป็นโซนแรกๆเนี่ยอย่างตัวเขตไอโดก็คือจะมีทั้งภูเขาแมกนัสซากวิจัยแวนฟอร์ดแล้วก็ป่าเรโซนั่นเองนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องกับตัว boost EXP อยู่ด้วยนะ ก็คือมันจะมี boost EXP อยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับซึ่งเป็นแคมเปญที่จะ boost กันไปแบบค่อนข้างจะยาวเหมือนกันนะประมาณสัก สาม สัปดาห์ ซึ่งสำหรับใครที่อาเพิ่งจะกลับมาเล่นเห็นว่าจะมีบอสใหญ่ตัวต่อไปเนี่ยแล้วแบบเลเวลยังไม่ได้ถึงตอนตันตอนนี้ก็สามารถมาฟาร์มในโซนต่อสู้พวกนี้กันได้นะครับซึ่งไม่ใช่แค่ที่นี่นะมันมีหลายที่มากนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งของตัวรีเทมเอยแต่จะมีแค่ประมาณสักสาม rank เขตหิมะก็มี boost เหมือนกันนะครับอย่างเช่นเบลูคานะลูนใช่ไหมก็มีการ boost เรื่องกับ EXP อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน rank ที่ หนึ่ง เหมือนกัน ซึ่งนี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่สามารถมาฟาร์มในเรื่องของเลเวลกันได้ก่อนที่จะเข้าสู่ ตัวเขตสุเทีย แล้วก็ได้สู้กับตัวบอร์ดฟาเอจิสในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับอ่านี่คือรายละเอียดเกี่ยวกับตัวทั้งกิจกรรม Prepare for the Final Battle แล้วก็กิจกรรมที่เหมือนกับเป็นการบูให้กับผู้เล่นที่แบบเพิ่งจะกลับมาเล่นหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยให้สามารถตามมาที่โลกสูงสุดกันได้นั่นเองนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน